แฟนๆ Coreball Cafe ครับ เมื่อคืนนี้ฮะผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก2คู่ สกอร์นี่ถือว่าจุ๋มจิ๋มเลยนะฮะ <laughs> ไบรตันเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด0-0ครับ และอาร์เซนอลเฉือนเอาชนะอิปสวิชทาวน์1-0จากไคฮาแวร์ตนะฮะนาทีที่ 23 อาร์เซนอลแซงเชลซีและนอตติงแฮมฟอเรสต์ขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงนะฮะตามหลังลิเวอร์พูล6แต้ม แต่แข่งมากกว่า1นัดถือว่าเยอะนะ จุดเด่นของอาร์เซนอลครับ คลีนชีทนี่ถือว่าได้เยอะในฤดูกาลนี้ได้เป็น7ครั้งละ ไม่มีทีมไหนในพรีเมียร์ลีกมากกว่าพวกเขา และเกมรับตอนนี้กลายเป็นเบอร์1มาแล้วเพราะว่าวันนั้นน้องไก่ยิงลิเวอร์พูลไป3ลูก <laughs> ทำให้เกมรับอาร์เซนอล ดีกว่าลิเวอร์พูล1ประตูแล้วนะฮะเสียแค่16ประตูจาก18นัดก็เป็นเบอร์1ในพรีเมียร์ลีกเวลานี้ แน่นอนครับลิเวอร์พูลเต็ง1แชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะ ทำท่าจะม้วนเดียวจบก็คือ11จ่าย4อาร์เซนอล4จ่าย11ครับเชลซี1จ่าย12และแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ1จ่าย33นัดส่งท้ายปีเก่าฮะวันที่29ธันวาคมนะฮะมี6คู่ฮะคู่ 3 ทุ่มครึ่งนี่เลสเตอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ จะแกว่งอยู่หรือเปล่าฮะเรือใบสีฟ้า คู่4ทุ่มมีพาเลซเจอกับเซานะฮะหวานเจี๊ยบเลยพาเลซนะฮะเอเวอร์ตันเจอกับฟอเรสต์น่าสนใจนะเอเวอร์ตันนี่บอลเสียประตูยากเหลือเกินนะเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมเจ้าป่าที่บินสูงเหลือเกินครับฟูลแลมพบกับบอร์นมัธก็สูสีนะสเปอร์ของน้าแมวฮะเจอวูฟแม่งบอล3หน้าแล้ว <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าสเปอร์แพ้นี่น้าแมวจะไม่แปลกใจเลยนะฮะพวกนี้แข่ง4ทุ่มคู่ดึก คือวันที่29นะฮะ คืนวันพรุ่งนี้ก็คือเวสต์แฮมเจอกันลิเวอร์พูลครับเสียวอยู่เหมือนกันนะฮะหงแดงเพราะเวสต์แฮมนี่เป็นทีมบ้าๆบอๆอาจจะตัดแต้มลิเวอร์พูลก็ได้นะครับเที่ยงคืน15นาที วันจันทร์ที่30ธันวาคมนะครับวิลล่าพบกับไบรตันนะตี 2:45 อิปสวิชเจอกับเชลซีครับตี 2:45 คู่ตี 3ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจอกับนิวคาสเซิลนะมารอดูว่าแมนยูกับสเปอร์ใครจะฟื้นก่อนกัน หรือจะฟุบทั้งคู่ <laughs> และ ข้ามไปวันที่1มกราคมวันปีใหม่เลยนะฮะเบรนท์ฟอร์ดจะเจออาร์เซนอลครับเที่ยงคืนครึ่งครับผม ก็เก็บมาฝากกันนะ อาร์เซนอลจะใช้ความแข็งแกร่งในเกมรับแย่งแชมป์จากลิเวอร์พูลได้หรือเปล่านะน้าแมวมองที่อาร์เซนอลละไม่ได้มองที่เชลซีเชลซีไป 12-1 เลยนะฮะอาร์เซนอลเนี่ยโดนหั่นไม่ถึง3ต่อ นี่จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้อาร์เซนอลเป็นแชมป์ได้ไหมแต่ปัญหา ก็คือปัญหาเดิมที่น้าแมวยังไม่เข้าใจครับว่าทำไมอาร์เซนอลไม่ซื้อกองหน้าตัวเป้าระดับมหากาฬมาสักทีฮะไปต่อให้เขาทำไมฮะลิเวอร์พูลก็มีซาร่านะครับ ส่วนฟุตบอลในวันนี้ฮะเป็นเรื่องของบอลเกาโช เซราอิตาลีนะแมว ดูแล้วมี 4 คู่แต่ชอบ 3 คู่นี้นะฮะโดยเป็น 3 ทีมเยือนทั้งหมดครับเชื่อว่าอินเตอร์มิลานดีกว่าจะบุกชนะกายาลีแน่นอน อาตาลันตาก็ดูดีกว่าฮะมีโอกาสจะเก็บ 3 แต้มที่บ้านลาซิโอที่กรุงโรม และเจโนครับแม้ว่านัดล่าสุดจะแพ้แต่ก่อนหน้านี้ 6 นัดไม่แพ้ใคร เอาเอมโปลีมาได้เปรียบนะแมวเชื่อว่าเจนัวไม่แพ้ครับผม